ว้าวงามคักจ้ะทุกคน ต้นงามมากเลยพุน่ะโอ้ต้นสวยจ้ะพุน่ะเบิ่งลำมัน สวัสดียามเช้า อังกฤษจ้า มาพบกับพลอย in ยู เค นะจ๊ะ ตอนนี้เขากำลังสีเดินไปเขาหลังบ้านนะจ๊ะ พาน้องหมาไปย่างจ้ะทุกคน แต่ที่แน่ๆพลอยกำลังสีไปเบิ่งกระเทียมป่าว่ามันขึ้น ว่ามันขึ้นต้นใหญ่ไปเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนต้นเดือนมีนาไปเบิ่งแล้วมันยังต้นน้อยอยู่ เดี๋ยวเรากำลังสิไปเบิ่งกัน แล้วก็พลอยก็สิไปเบิ่งว่ามันมีเห็ดหูหนูบ่เนาะจ้ะบรรยากาศเปียกๆจ้ะทุกคนฝนตก ฝนตกรินอยู่อังกฤษจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวเซาโอ้เปียกเด้อบัดนี้ถือให้หน่อยเปียกเละมากเลย ถนนเละตุ้มเป๊ะ ทุกคนเลยจ้ะสองข้างทาง ต้นกระเทียมป่าบ่ทันได้ใหญ่จ้ะเห็นบ่คันแม่นผู้ใดแบบ มันก็จิ้มขึ้นไปได้อยู่จ้ะทุกคน มันกำลังต้นอ่อนๆเนาะพลอยสิถ่าให้มันแบบต้นสูงกว่านี้ก่อน มันกำลังต้นน้อยอยู่ เกือบเกือบสิ้นเดือนพู้นนะจ้ะ ข้างล่างก็แม่นเบิดเด้อจ้ะ ข้างล่างตรงนั้น ต้นกระเทียมป่า ทุกคนเบิ่ง ดงต้นกระเทียมป่าจ้ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้อยากมาเก็บก็มาเก็บเด้อจ้ะทุกคน อยู่แถวหลังบ้านพลอยนี่แหละ อยู่แถวหลังสวนลางหม้องก็ต้น อุ้ยตรงนั้นต้นงามแล้วจ้ะ คือว่าพลอยสิเก็บตรงนั้น
Spice buffet.
ตรงนี้งามแล้วจ้ะนี่อุ้ยมันไก่อัน ตรงนี้งามแล้วจ้ะทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะ มาก็ได้ โอ้ตรงนี้งามแล้วจ้ะนี่อุ้ย ว่าสิเก็บเอาตรงนี้แหละบัดนี้ มันลังหม่องกับบ่ต้นใหญ่เนาะจ้ะลังหม่องก็ใหญ่แล้วพุ่นน่ะว้าดงามคักจ้ะทุกคน ต้นงามมากเลยพุ่นน่ะ โอ้ต้นสวยจ้ะพุ่นน่ะเบิ่งลำมัน เขาแปลกนะ พี่แดนไม่มีไนท์เหรอ ทุกคนต้นอวบๆเลยจ้ะ ต้นโคตรอวบอ่ะ คนเบิง ปาดต้นแบบโคตรงามเลยจ้ะทุกคน เบิงอวบๆเลย บางหมองก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะจ้ะเบิง โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวกองไว้ก่อนจ้ะ They're very nice. มึงจ้ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย หมากับพ่อหมาจ้ะทุกคน มันเป็นต้นกระเทียมป่าจ้ะผักป่ากำลังออก ป๊าดดึงขึ้นแบบตุบๆเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเอาไปล้างเอา มันถอนง่ายจ้ะทุกคนเพราะว่ามันเปียกพื้นมันเปียกเบิ่งพุ่นนะ ป๊าดเอาไปผัด ใส่พริกเนาะจ้ะพริกกระเทียมแล้วก็ใส่เครื่องในไก่หรือหมูก็ได้จ้ะแซ่บ ปกติพลอยมาลางเทื่อก็ถูกช่วงมันแก่แล้วเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดงานน่ะนะ เบิ่ง
Hello.
ทุกคนพลอยได้กระเป๋าหนึ่งแล้วจ้ะ เก็บบ่ไหวหลายแฮงจ้าทุกคนพลอยก็กลับมาแล้วเนาะจ้ะจากที่ว่าพาน้องหมาไปย่างอยู่เอ่อเขาหลังบ้านนี่เนาะจ้ะแล้วก็ได้กระเทียมป่าต้นกระเทียมป่ามาแล้วจ้าเบิ่งฤดูกาลฤดูกาลผักป่าต้นกระเทียมป่าออกแล้วจ้ะเพราะว่าวิดีโอทุกปีน่ะพลอยจะมักเอ่อไปพาน้องหมาไปย่างแล้วก็ไปเก็บเอ่อต้นกระเทียมป่าบัดนี้พอต้นกระเทียมป่าออกแล้วก็สิเป็นต้นอ่าต้นอิหยังก็จะอ่าต้นผักเสียนป่าต้นผักเสียนป่าจ้ะผักเสียนอังกฤษก็สิออกนำหลังเนาะจ้ะช่วงนี้อ่าจะเป็นต้นกระเทียมป่าช่วงนี้พลอยก็เก็บมานี่จ้ะแฟนเก็บซอยที่จริงนะจ้ะทุกคนเก็บจั่งใดก็บ่เบิดหลายแฮงพลอยก็จะนำมาล้างเนาะจ้ะต้นเขาก็สิเปื้อนแหน่เพราะว่าอ่าฝนมันตกนะจ๊ะทุกคนดินมันแบบแฉะดินมันเป็นโคลนเนาะพุ่นน่ะป๊าดเบิ่งต้นสวยๆมีดอกต้นสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะพลอยดึงออกดึงเอาโคตรงามเขาก็จะมาล้างอ่าถ้าว่าทุกคนบางคนสิคิดว่ามันหลายเกินเนาะจ้ะมันมันบ่หลายเด้อจ้ะทุกคนพอเวลาเฮาผัดพอเวลาเฮาผัดแล้วมันสิยุบลงมันสิยุบโตลงมันสิคล้ายๆเอ่อเวลาเฮาผัดผักบุ้งนะจ๊ะเวลาผัดผักบุ้งมันก็สิยุบโตลงเฮ็ดเมนูหยังแซ่บติเฮ็ดเมนูผัดใส่ผัดใส่อ่าตำพริกกระเทียมผัดใส่เครื่องในไก่ผัดใส่หมูใส่ลูกชิ้นเนาะจ้ะแซ่บพลอยผัดพลอยผัดซุปีจ้ะทุกคนแซ่บผัดใส่ตับก็แซ่บเนาะใส่ตับหมูก็แซ่บหลายแฮงอ่าช่วงต้นวิดีโอน่ะที่พลอยว่าสิบ่เก็บน่ะมันยังน้อยอยู่แต่พอเอ่อย่างลงไปใกล้ๆใกล้ๆแถวเอ่อริมน้ำนะจ๊ะมันแบบมันสมบูรณ์น่ะนะมันติดน้ำเนาะแล้วบัดนี้มันต้นใหญ่กว่าพลอยก็เลยเก็บมาหลายแฮงจ้ะเก็บบ่เบิดดอกไปเก็บจักรอบก็บ่เบิดจ้ะเพราะว่าหยังมันหลายอยู่ทางเอ่อทางที่พลอยอยู่น่ะต้นกระเทียมโคตรหลายเลยจ้ะแต่ว่าบางหม่องก็บ่ค่อยมีเนาะบางหม่องก็มีทุกคนเบิ่งต้นกำลังอวบๆต้นอวบๆเลยจ้ะเบิ่ง จ้าสุขุสุคนตอนนี้พลอยก็ล้างต้นกระเทียมแล้วแล้วเนาะจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วเห็นปะ ต้นกระเทียม มีแต่ต้นงามๆจ้ะบ่ ล้างเสร็จแล้วโคนบ่มีแล้วจ้ะ ไปจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่อ่าวิดีโอหน้าเนาะจ้ะวิดีโอผัดต้นกระเทียมป่าเนาะจ้ะเดี๋ยวไปพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะจ้ะไปละจ้า